คือดิฉันเนี่ยเป็นสาวสองนะคะ ยังไม่ได้ทำหน้าอกนะคะ take ฮอร์โมนมาตลอด แล้วช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยห้าปีที่ผ่านมารู้สึกว่าคันที่หัวนมนะคะ พอเกาก็สังเกตว่ามีน้ำไหลออกมา ไม่ทราบว่าเป็นน้ำนมหรือน้ำอะไรคะ แล้วหลังจากนั้นเลยหยุด หยุด take ฮอร์โมนไปสองปี ปรากฏว่าไอ้น้ำที่ว่าออกมาจากหัวนมเนี่ยมันยังไม่หยุดไหล บีบมันก็ออกมาทุกครั้งนะคะ ก็เลยกลับมา take ฮอร์โมนปกติค่ะ แล้วที่สำคัญคือตอนนี้เราเองก็คือมีเชื้อ เอช ไอ วี น้ำตรงนี้เนี่ยที่ไหลออกมาจากหน้าอกตรงหัวนมเนี่ยมันคือสารคัดหลั่งไหมคะ สามารถส่งผลให้คนอื่นได้รับเชื้อจากเราไหม ตอนนี้ ซี ดี โฟร์ เนี่ยมีค่า เก้าร้อย นะคะ แล้วก็ วี แอล น้อยกว่า ยี่สิบ ค่ะคุณหมอ
ตอนนี้สถานะของ เอช ไอ วี ก็ค่อนข้างดี
อืม
นั่นคือ ไวรัลโหลดน้อยรวมถึง
ค่ะ
ซี ดี โฟร์ หรือว่าเม็ดเลือดขาวนะคะ เรื่องภูมิต้านทานก็สูงคือเกิน ห้าร้อย นะคะ สถานะของน้องเรียกว่าสุขภาพดีตอนนี้มีน้ำนมไหลจากหัวนม
อืม อืม
น้ำนมไหลจากหัวนมเนี่ยนะคะ เป็นอาการผิดปกติ เกิดได้ตั้งแต่สาเหตุน้อยถึงมาก สาเหตุน้อยก็คือก็มีการอักเสบ มีการกระตุ้นที่หัวนม แล้วก็เกิดน้ำนมไหล
ค่ะ
ถ้าเป็นมากกว่านั้นก็คือเป็นเนื้องอกที่ต่อมใต้สมอง ที่หลั่งสารโปรแลคตินสูง หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็นเนื้อร้ายของท่อน้ำนมก็ได้
ค่ะ
ดังนั้นน้ำนมไหลต้องไปพบแพทย์ค่ะอย่าละเลยจะต้องตรวจคำหรืออัลตราซาวด์หรือทำเมมโมแกรมได้นะคะ
อืม ค่ะ
สารคัดหลั่งในร่างกาย น้ำมูกน้ำลายขี้หู เป็นสารคัดหลั่งหมด
ค่ะ
น้ำในช่องคลอด สารหล่อลื่น รวมถึงตัวการหลั่งน้ำอสุจิต่อมหล่อลื่นของฝ่ายหญิงนะคะเป็นสารคัดหลั่งหมด
อืม ค่ะ
เมื่อไหร่มีสารคัดหลั่ง พวกนี้ก็จะมีการสร้างโดยเลือด เลือดก็จะมีการเข้าไปสร้างสารคัดหลั่งก็จะทำให้มี
อืม
เอช ไอ วี
อืม
ออกมาปะปนนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ติดกับคนอื่นนะคะ
อืม
สมมติมีการดูดนม ดูดน้ำนมเข้าไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อีกฝ่ายติด เอช ไอ วี ได้ต้องระมัดระวังสารคัดหลั่งในร่างกายนะคะ
อืม
รักคืออะไร